ในร่องนี้นะครับ ก็ดูสิครับสารพัดเลยครับ มีตั้งแต่ส้มโอ มีตั้งแต่หมากนะครับ แล้วก็มีข้าวหลามกาบแดง ออกกล้วยด้วยมะพร้าวด้วยนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่สวนลุงปรีชา อยู่ที่องครักษ์ครับ วันนี้ลุงปรีชาก็สั่งไผ่สั่งไม่ใช่สั่งหมด ไผ่กาบแดง มาอีกหนึ่งคันรถครับ หมดนี่800ต้น ดูดิครับใบสภาพสวยเลยครับ นะครับนี่มาส่งก็รอบนี้น่าจะรอบที่4มั้งเฉพาะตัวกาบแดงนี่ รอบที่1มาอยู่ที่30ต้น รอบที่2 100แล้วก็รอบที่3มา1,000รอบที่4คือตรงนี้800ต้นนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลุงปรีชาเขาปลูกกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับไป เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ากาบแดงปลูกสภาพไหนนะครับแต่ว่าเอาคร่าวๆกันนะครับเป็นร่องสวนครับแล้วก็แทรกลงไปอ้าวเราไปตามดูครับเราไปตามดู อันนี้ลุงกลมชอบใจครับเพราะว่าของลุงนี้ต่อไปถ้าเกิดเราขุดนะเราต้องมีตัวนี้เราเรียกว่าสแลบปูนเนาะ มาดูครับ ข้ามมาอย่างนี้ แล้วก็ข้ามต่ออย่างนี้ นี่ คือการเตรียมการนะครับโอ้โหก็ทำละเอียดถี่ถ้วนนะครับเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ไปขุดรอแล้วมีเขาเรียกว่ามีสาย PE ต่อนี้เราจะมาเรียนรู้การต่อเห็นไหมครับนี่ มันจะมีท่อเห็นไหม มีท่อมาแล้วก็มีวาล์วมีอะไรเรียบร้อยก็ทำไว้รอหมดเลยครับ พอมีต้นไม้มาปุ๊บก็พร้อมเลย นะครับนี่นะฮะลองดูหน่อย Super Product มา ช่วยเขาโฆษณาได้โฆษณาฟรีๆ ครับทีนี้เรามาดูนี่พื้นที่จะปลูกใหม่แต่มันปลูกเก่าอยู่ตรงไหนครับมาดู โอ้นี่ดีเลยครับนี่ได้เห็นเลยครับนี่สายเขียวนะ มาดูสายเขียวสายเขียวนี่ เป็นมันสีเขียวแล้วก็ความโตเท่าไหร่ อยากเห็นความโตจังเลย ในนี้มันจะมีบอกว่ากี่มิลกี่มิลกี่มิลสายเขียว ดูแล้วนะ กี่มิลไม่รู้สิ มันจะวัด OD วัด ID คือวัดด้านใน ความโต นี่ เขาก็ใช้ขนาดนี้นะครับนี่ปลูกครั้งที่แล้วครับในร่องนี้นะครับก็ดูสิครับสารพัดเลยครับมีตั้งแต่ส้มโอมีตั้งแต่หมากนะครับแล้วก็มีข้าวหลามกาบแดงออกกล้วยด้วยมะพร้าวด้วยนะครับ มาดูนี่นี่ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ดูนี่ โตดีครับ ฝั่งนี้โตดีนะเดี๋ยวลุงมาอยู่ตรงมุมนี้ ทุกต้น จะมีสายไมโครมานะครับเห็นไหมครับ โอ้เขาใช้ระบบนี้เลยอันนี้ก็จะมีดูเลยครับนี่ปลูกลงไปนี่ครับ สวยงามเลย ผสมผสานเลยครับหมากก็มีกาบแดงก็มีกาบแดงกำลังโตเลย ระยะเรามาวัดอีกทีหนึ่งนะครับเราเคยวัดไปแล้วอันนี้วัดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับว่าระยะที่ลุงเขาปลูกไปเดิมเนี่ยเราปลูกไปยังไงนะครับ อ้าวลองวัดกันดูสิ เดิมเราเคยวัด 1.5 คูณ 1.5 แต่ว่าเราวัดดูอ้าวดูนะครับ ดูนะครับ เมตร 50ครับนี่ เมตร 50ครับความ ระหว่างแถวนะครับ ก็คือพูดง่ายก็กะเอาไม่ถึงขนาดเป๊ะมากนะ แต่เราอยากรู้ว่าประมาณเท่าไหร่ก็ใกล้เคียงครับเมตร 50ครับ มันจริงๆถ้าจะจริงๆคือเมตร 40ก็คือตีว่า 1.5 คูณ 1.5 แล้วกันเพราะว่านี่เขาก็กะเอาอยู่ใน ร่องอยู่ นี่ อันนี้ก็เมตร 50เช่นกัน นะครับ นี่ก็เมตร 50เช่นกัน นะครับเมตร 50ครับ โอเคนะครับ นี่คือข้าวหลามกาบแดงครับ ดูนี่ สภาพการปลูกอยู่ไปในที่สวน ฝั่งทางโน้นก็โตดีๆนี่อันนี้ถ้าลุงจำไม่ผิดนะครับลุงปรีชาปลูกแปลงนี้น่าจะนี่อายุแค่ปลูกนะครับ15 วันโดยประมาณ นะครับเพราะว่าที่หลังมาส่งดีใช่ไหมเพราะว่าการมีการให้น้ำนี่นะครับนี่ดู นี่ มีการให้น้ำ แล้วก็ปุ๋ย
ชุดนี้มันเก่า
เขาใส่ปุ๋ยด้วย มีการให้ปุ๋ยมีการให้น้ำอย่างดีเลย แล้วก็มี เราอยากเรียนรู้เรื่องระบบน้ำนะเห็นไหมครับนี่มีท่อมา แล้วก็มีสายไมโครนี่แหละ สายไมโครนี่เขาลงทุกต้นเลย อ้าว ดูนะครับตรงนี้มีแสงน้อยนะครับมีความร่มนะครับมีหมาก มีกล้วยดูอีกทีนะครับมีหมากมีกล้วยมีมะพร้าวนะครับมี3อย่างหมากกล้วยมะพร้าวแล้วก็มีตัวข้าวหลามกาบแดงเข้ามาแทรก นะครับนี่ พื้นที่ตรงนี้นี่ หมากกล้วยมะพร้าวมีข้าวหลามกาบแดงเข้ามาแทรกด้วย แล้วก็ที่ก็เป็นที่ดินเปรี้ยวยกร่องขึ้นมาจากท้องร่องสวนนะครับนี่ โอเคนี่คือการประยุกต์นะครับการปลูกข้าวหลามกาบแดงครับ ตัวนี้เราเรียนรู้เรื่องระบบน้ำแม่ดีใจมากเลย เรามาเห็นดูว่าเขามีน้ำทุกต้น มีน้ำทุกต้นนี่ ดู โอเค อันนี้สภาพที่กำลังส่งงานครับนี่ ใบสวยๆแตกใบโตเลยสวยครับแล้วรากดูนี่ในถุงนี่ครับรากออกหมดแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังไม่นานพอที่จะมีหน่อนะครับ แต่ก็แข็งแรงพร้อมปลูกแล้วครับ มีรากแล้วครับอันนี้ของมาใหม่ พร้อมปลูกแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ